สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งครับในรายการ At Time นะครับวันนี้ครับเราจัดทำเป็นช่วงเวลาพิเศษเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
และท่านนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นกูรูผู้รอบรู้ในในที่ว่าในจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
พี่มิ้งนะครับพี่มิ้งเป็นประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกนะครับของอำเภอถลางแห่งนี้นะครับวันนี้ครับต้องถามอย่างนี้พี่มิ้ง
อำเภอถลาง
ภารกิจของพี่มิ้งเลยนะครับที่พี่มิ้งพี่มิ้งเป็นคนที่แบบใจบุญมากดูแลเด็กเด็กพิเศษเหล่านี้
ค่ะ
ดูแลมาหลายปีแล้วนะพี่
มาหลายปีมากตั้งแต่ปีสี่แปดค่ะแต่ว่าชมรมอ่ะเปิดขึ้นมาเมื่อปีหก
ครับ
หกสามอะค่ะ
ครับ
และจนถึงปัจจุบันก็ดูแลเด็กอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งอย่างนี้ที่ผมมาพาวันนี้ก็คือว่าพี่มิ้งเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ตั้งต้นตั้งต้นเนี่ยช่วยเหลือเด็กๆทั้งหมดเลยเพื่อให้เด็กๆปก กลุ่มพิเศษเหล่านี้นะครับได้มีกลุ่มกันจับกลุ่มกันนะรวมกลุ่มกันตั้งเป็นชมรม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็ชมรมนี้ช่วยในเรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาหรือพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กทั้งหมดเลยนะครับและนี่ครับเป็นหญิงสาวผู้ใจบุญมากซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมพี่มิ้งเองเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป็น ไกด์ให้กับเรานะครับ
ดีค่ะ
นะพาพวกเราเนี่ย ไปชมประเพณีวัฒนธรรมหรือที่สถานที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้
ได้ค่ะ
นะครับ
ได้ดีค่ะ
วันนี้พี่มิ้งจะพาผมไปไหนกัน
วันนี้เราจะพาไปที่วัดเขาลังนะคะ แล้วก็กลับไปวัด
อืม
เอ่อ พระทอง
อืม
ของอำเภอถลางค่ะ
และที่สำคัญที่เขาลังท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมติดตามผมนั่นคือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาลังเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีปู่เวสแล้วก็ยังมีเรื่องขององค์พญายมและเรื่องของพระราหูซึ่งเป็นลักษณะในเป็นเรื่องของความเชื่อที่อยู่คู่ความศรัทธา ของผู้คนโดยรอบนั้นเลย
ค่ะ
วันนี้เองท่านผู้ชมครับเราจะพบกับในช่วงของหมู่เตรูอีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่มิ้งไปเลยครับพาผมไปเลยครับไปพี่มิ้งลุกไปเลยไปครับผม
ค่ะ ค่ะไปเลยไปกันเลยค่ะ
อิสุเวสุอิสุเวสุอิสุเวสุเวสะพุทธะเวสะพุทธะเวสะพุทธะมหาลาโภนะโมพุทธายะโอมพะยะนะยะกะยะพะตังกะลุเวลุสวนังจาตุมหาราชกังอาวุธะหิสโทท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เนี่ยท่านผู้ชมพี่มิ้งพามาที่แรกเลยนะครับที่นี่คือ
ค่ะ คือ เอ่อวัดเขารังค่ะ
วัด วัดเขารังนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เห็นท่านผู้ชมเห็นไหมว่า สิ่งที่เห็นนั่นคือองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ใช่ค่ะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เนี่ยเขาเรียกว่าในความในความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความสัมผัสดีกว่าท่านผู้ชม ท้าวเวสสุวรรณที่เนี่ยเป็นผู้ที่มีความเมตตาในการแผ่บารมีมาก ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับว่า อยากจะขอพรท่านเนี่ยในเรื่องขอทรัพย์ขอสินขอพระบารมีจากท่านเนี่ย
ค่ะ
มาที่นี่ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน กระแสพลังงานที่เกิดขึ้นนี่คือพลังงานบวกที่ให้ในเรื่องของโชคลาภความเมตตานะครับ
ใช่
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมาที่วัดแห่งนี้แล้วนะครับมาขอพรจากพระบารมีจากพระองค์ท่านพระองค์ท่านจะตอบเราจะตอบสนองเราอะไรกับทุกอย่างนี่ครับนี่คือความเชื่อนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมต้องมาสัมผัสเองทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
และพี่มิ้งเห็นไหมในวัดแห่งนี้ที่พี่มิ้งพาผมมาเนี่ย
ค่ะ
ยังมีในเรื่องขององค์พญายม นะครับองค์พญายมแล้วก็ทางด้านของพระราหู
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆท่านผู้ชมว่าในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์พญายมพระราหูเนี่ยคืออยู่ในในลักษณะว่าเป็นเป็นเทพเป็นเทวาอยู่ในโซนเดียวทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ในโซนเดียวกันนะครับในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าพวก สิ่งอัปมงคลทั้งหลายนะ
ค่ะ
สิ่งอัปมงคลทั้งหลายเนี่ยโอเค องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเจ้าแห่งผู้ผีปีศาจในการกำลาบนะครับ
อืมค่ะ
ในเรื่องขององค์พญายมเนี่ยก็คือเป็นเป็นเป็นเจ้าเป็นเจ้าแห่งในการผู้ผีปีศาจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะองค์พระราหู
อืม
พระราหูนี่คือการกิน กินสิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
และในเรื่องของทรัพย์สินพี่มิ้นรู้ไหมในทรัพย์สินเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณเองเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยยังเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
อืม ค่ะ
พระองค์ท่านจะดูทรัพย์ดูแลทรัพย์สินทั่วโลกเลยเกิดขึ้นมาตรงนั้นเออท่านบารมีของพระองค์ท่านเนี่ยคือใครมาขอพรท่านเนี่ยท่านก็จะประทานให้
ค่ะ อืม
ประทานให้นะเรื่องของพระราหูพระราหูเนี่ยคือการ
ค่ะ
การกินในสิ่งไม่ดีแต่ว่าขายขายเรื่องทรัพย์สินเงินทองออกมาเวลาเราขอขึ้นมานะครับซึ่งท่านผู้ชมมาที่นี่แล้วเนี่ยจะไม่ผิดหวังเลย
ค่ะ ค่ะ
วัดเขารังแห่งนี้
วัดเขารัง
อ่าอยู่ตรงไหนยังไงพี่อธิบายนิดนึง
ค่ะ อยู่ใกล้กับ เอ่อ ทาง เอ่อ โรง โรงพยาบาลวชิระอะค่ะด้านข้างขึ้นมาแล้วก็ตรงมาเลยค่ะก็ถึงวัดเขารังเลย
กับ อ๋อเป็นเป็นซอย
ค่ะ เป็นซอยเล็ก ๆ ค่ะ มันเป็นสี่แยกของ
อ่า
เอ่อ โรงพยาบาลวชิระอะค่ะตรงมาเลย
อ่า จะเป็นทางขึ้นเนินขึ้นเขามา
จะขึ้นเนินขึ้นเขา แต่ว่าก็ไม่อันตรายมากนะคะ
ครับผม
เชิญทุกคนได้นะคะ
อ่า อีกที่หนึ่งจะไปไหนต่อไหม
เดี๋ยวเราจะไปวัดพระทองน่ะค่ะ
วัดพระทองอ่ะท่านผู้ชม
ที่อำเภอถลาง
เราไปที่วัดพระทองอีกที่หนึ่งแล้วจะรู้ว่าจังหวัดภูเก็ตมีดีอะไรอ่ะพี่มิ้งเชิญเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราจะไป
อ่า ครับ อ่ะ
ที่วัด วัดพระทองอีกที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ในอำเภอถลางค่ะ
ใช่อ่ะมาเลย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 
เดี๋ยวเรา มาเลย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับพี่มิ้งเนี่ยได้พาเรามาสถานที่ที่สองแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมว่าเป็นที่ไฮไลท์สำคัญของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมีเรื่องราวและความเป็นมานะครับของในเรื่องของเอ่อองค์พระนะครับอันนี้เราอยู่วัดอะไรนะครับเนี่ย
ใช่ เออวัดพระทองค่ะ
นะครับ
หรือว่าวัดพระผุด
วัดพระผุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวของพระผุดนี้เป็นยังไงครับพี่มิ้ง
ค่ะเออสมัยก่อนนะคะมีเด็กเลี้ยงวัว
ครับ
แล้วก็พาวัวไปอะไปไปในนาในทุ่งนาเป็นเทือกอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เอาวัววัวนั้นอะเชือกวัวแล้วไปไปล่ำไปล่ำที่ว่ามันมีแบบว่าองค์เศียรพระผุดอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ก็เด็กคนนั้นก็กลับบ้านอยู่ๆก็เด็กคนนั้นก็เสียชีวิตแล้วก็มาดูที่ที่กระบือนั้นที่ควายนั่นนะคะก็เสียชีวิตอีกแล้วก็
อืม อืม
ก็ชาวบ้านพ่อแม่แล้วแล้วอยู่มาวันวันต่อมาค่ะเด็กคนนั้นไปเข้าฝันเข้าฝันพ่อกับแม่ว่าตรงนี้คือว่าเป็นเศียรของพระพุทธพระผุดเนี่ยค่ะแล้วก็คือว่าพ่อแม่ก็ได้นำสมาชิกชาวบ้านนะคะมาเพื่อจะขุดอะไรแบบนี้ก็ตกลงก็มีอาเพศคือว่ามีต่อเตนอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็ได้แบบว่าสักการะกันทำ แบบว่าเอ่อบุบูบูรณาการขึ้นมานะคะแล้วก็ได้ข่าวไปถึงพระราชาสมัยก่อนนะคะแล้วก็พระราชาก็ให้ทหารอะไรมาเนี่ยเพื่อจะขุด
อืม ครับ
ไปเพื่อ แบบว่าไว้สักการะบูชาค่ะ
ครับ
ก็ขุดไม่ขึ้นค่ะแล้วก็
อ๋อทำการขุดคือคือทำการจะขุดยกขึ้นมาแต่ทำไม่ได้ยกไม่ได้คือขุดไม่ได้
ก็ไม่ขึ้นมามี ใช่ ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็มีต่อแตนอะไรมาเรื่อยๆก็พระท่านพระราชาก็เลยเอาเอ่ออะไรมาครอบไว้อะค่ะเอา
นะครับ อ๋อ ครับ
ครอบพระเศียรนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็มันมาช่วงหลังที่ว่าเอ่อพม่าจะมาตีเมืองถลางนะคะแล้วก็
อืม
พระราชาของพม่าก็ให้ทหารอะขุด
อืม
ก็ขุดไม่ได้อีกนะคะ
อืม
แล้วก็นั่นนะก็เลยบูรณาการคือว่าอยู่ตรงนี้ค่ะยังอยู่อยู่ที่เดิม
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่มิ้งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ